กรรมความเพียรมหาจักรพรรดิวันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ สิบหก เฟซบุ๊ก หนุ่มน้อยคำภีร์รหัสเพียรห้าขีดสองสี่หนึ่ง วันนี้วันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ สิบหก ที่ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตาจักรวาเรสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสุสุนันตุสัคขโมกทังสักเคคามีจารูปีคิริสิรักขเตจันตริเขวิมาเนทีเประเถจคามีตรุวนะขหาเนเคหวัตุมหิเขเตภูมิมาจยันตุเทวาชลทาลวิสเมยขคันธพนาคา ติตันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนังสัทธโบเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตา บทที่สองอิมินาสการเรนะพุทธังหิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังหิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังหิปูชยามะบทที่สาม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หก นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรโพธิสัตธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติบทที่แปดสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูติบทที่เก้าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติบทที่สิบ ยานีทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอัตตลิเคสเพวะภูตาสมนาภวันตุ อาโทอโทปิสกัจจสุนันตุภาสิตังสัสมาหิภูตานา นิสาเมทัสเพเมตังกโรธามานุสิยาปชายะเทวาจะรัตโต จะหารันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขถะอัปปมัตตา ยังกิจจิวิตตังทิทะ อิทะวาหุรังวาสเคสุวายังตระนังปานิตังนะโนสมัง อิทธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเถระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขะรังขยังวิราคังอมตังปณิตัง ยะทัตชคาสกยมุนีสมาหิโตเน เตนะนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจจิอิทัมปิสังธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยามพุทธเสโถ ปริวัต ปริวันนยี สุจิงสมาธินา สมาธิมานันตริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยบุคลาอัฏฐสตังสัตปสัทธาจัตตาริเอเต เอตานิยุคานิโหนติเตทักขีเนยะสุขัตตัสสะภควา เอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิคังสังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสัง เยสุป ยุตตาส มนัสสาทัพเหนะนิกามิโคโคตมนัสสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอิมาตัง มิไคหาลัทธามุ ทานิพุติงพัท พุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะโส สัจเจนะสุวัติโหนตุยะ ยะทินทะขีโลปตะวิงสีโตสียาจตุพิวา เตพิอภสัมปะกัมปิโยตตุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยอริยสัจจาวิภาวยันติคัมภีปัญเยนะสุเทสิตากิจจาปิเตโหนติ ผู้สัมปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สหวัสสะทัสสนะสัมปยายะตยัสตยัสสุธรรมา ชาหิตาภ วันติสกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัจจะสีลัมพตังวาปิยะทัตติกิจจิ จตุหะ ปาเยหิวิจาวิปมุตโตชะ จาพินันทามินิ อาทัพโพกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสุวัติโหนตุ กิจจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจาทุยัง วาจายุทะเจตสาวา อัทัพโพโสตัสสะปกิจฉะ ถามิ อัทัพพโตทัตถิปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ วะนะปะคุมพี ยะถา พุสสิตะเค คิมหา นะมาเส ปะตะมัสมิง คิมเห ปะทูปะมัง ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สะวัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วโร วรัญญู วะระหะ วะระโท วะระหะโร อนุตตโร ธัมมะวรัง อะเทสะยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สะวัจ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภวัสมิง ขี เต ขีณพีชา อะวิรุฬหิฉันทานิพพันติ ธีระยถาธัมปิโท อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ สุวัตถิ โหนตุ ยานีทังสุมะภูตานิสมาคตานิย กุมภานิ วายานิวาอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสาปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะสุวัตถิโหนตุ ยานีทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนะมัสสามะสุวัตถิโหนตุ ยานีทัง ยานีทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวาอันตลิเข ตถาคตังเวทายวะมนุสสปูชิตังสังฆัง นะมัสสามะสุวัตถิโหนตุบทที่สิบเอ็ด สัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพพะเวโร สัพพะเวระมะติกันโตนิพุโตตะตวังภัสสะสพเพติโยวิวัชชันตุสัพพมังคโรวินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีและสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏฏติอายุวโนสุขังพะลัง